และแน่นอนการแข่งขันในคู่แรกพิกัด 60 กิโลกรัมขณะนี้นักมวยน่าจะพร้อมอยู่แล้วนะครับฝ่ายแดงครับขอเสียงปรบมือให้กับ Luis Enriche จากบราซิล วันนี้จะโคจรมาเจอกับนักมวยของประเทศไทยแล้วครับ ในมุมน้ำเงินพ่อแม่พี่น้องขอเสียงปรบมือให้กับอันดามัน สุดสาครมวยไทยยิม
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตะวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีส
ท่านผู้มีเกียรติและผู้ชมทุกท่านครับถ้าพร้อมแล้วตอนนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ความมันของศึกมวยไทยชิงแชมป์เข็มขัดนายขนมต้มกันเลยครับ สวัสดีแฟนๆบัตรมวยด้วยครับ นี่คือคู่แรกของการถ่ายทอดสดนะครับ การแข่งขันชกมวยไทยครับศึกมวยไทยชิงแชมป์เข็มขัดนายขนมต้ม คู่แรกพิกัด 60 กิโลกรัมครับ
ครับสำหรับ การแข่งขันมวยไทย ชิงแชมป์ของ IMTF นะครับจะกำหนดการแข่งขันทั้งหมด 5 ยก ชก 2 นาที พัก 2 นาทีนะครับ
นี่เป็นการแข่งขันมวยไทยชิงกับกึ่งอาชีพแล้วอาจารย์ครับ
ครับเป็นอาชีพ แต่วันนี้เพียงแต่เปลี่ยน
แล้วครับ
จากยกชก 3 พัก 2 ก็เปลี่ยนเป็นชก 2 พัก 2 เพื่อให้นักมวยออกอาวุธมวยไทยได้มากขึ้น
เป็นการชิงแชมป์ของสมาพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติแหละครับ ฝ่ายแดงครับ Luis Enriche จากบราซิล นี่กำลังไหว้ครูมวยอยู่กระดาษนี้ครับ โอ้หน่วยกรานไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับเจอกับนักมวยจากประเทศไทยฝ่ายน้ำเงินครับ อันดามัน สุดสาครมวยไทยยิม
ครับก็เป็นการรำท่านี้เรียกว่ารำมวยไทยนะครับ เป็นการรำหมัดเท้าเข่าศอก
ลีลาไหว้ครูมวยของ Luis Enriche ไม่ธรรมดาเลยครับ วันนี้ได้ชมการแข่งขันมวยกันแบบมันๆอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับ ช่องดาว26ครับจัดเต็มจัดหนักเลยครับ พรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน 3 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่งครับแฟนๆมวยเดินทางมาชมกันได้นะครับที่สนามเวทีมวยชั่วคราวนะครับเวทีมวยสนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับหรือว่าใครไม่สะดวกเดินทางก็สามารถชมผ่านช่องดาว26ของเราได้นะครับ วันสุดสัปดาห์แบบนี้แล้วครับมา
ยกที่หนึ่ง
เอาละครับยกแรกมาดูครับ มวยบราซิลเจอนักมวยจากประเทศไทย แต่ก็โอ้โหวางแข้งซ้ายนะครับโอ
ครับประทักทายด้วยท่า
้
มนบเล่นขานะครับ ครับ
อ๋อ
กติกาชก3พัก2นะครับ
โอ้โห
ครับ เจอศอกฟ้าลั่นเข้าไป
แต่ว่าคำคอตีเข่า โอ้ยอันดามันวันนี้เจอของแข็งเลยครับ เปิดยกก็ไม่ธรรมดาแล้วเจ้า Luis Enriche ตัดล่างมาจังหวะนี้ โอ้จระเข้พนักจังหวะ
ครับจระเข้ฟาดหางของ
โอ้ยโดนคืนมาครับเดินมา อันดามันจะให้อะไรให้หมัดไปหนึ่งที อ้าวหลบได้หลบแล้วโดนสวนหมัดอย่างนี้เลยครับแม่ เอาแล้วครับโอ้ตั้งโดนอีกทีหนึ่ง อาการยังไงครับอาการยังไงเอริเก้บอกไม่ไหว ไม่ไหวไหม วันนี้นี่ ต้องระวังให้ดีแล้วครับ เจอของหนักเลยครับเอสเก้วันนี้อ้าวแล้วครับตัดล่างแล้วชกหมัดเลยครับอันดามันแต่ว่าวงในตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวาตีไม่ได้ตีว่าจะฟันศอกจังไงไม่ได้ครับพลิกกลับมาพลิกกลับมาแล้วตีไม่ได้ กรรมการจับแยก โอ้อันดามันครับ วันนี้จะปล่อยให้
ครับตอนนี้ก็ได้เลือดกันแล้วนะครับ
อยู่ถึงยก5หรือเปล่านะครับอันดามันวันนี้จะปิดบัญชีหรือใครจะปิดบัญชีใคร วันนี้รู้กันอ้าวครับตัดล่างไปไม่ได้ครับ หมดยกแรกครับพบโฆษณาสักครู่เดียวครับ
ลดเพิ่ม 50,000 ค่ะ
เป็นใครก็ฟิน ก็ลดเพิ่มตั้ง 50,000 เมื่อเอารถเก่ามาแลกเป็นเชฟโรเลตใหม่ แล้วลุ้นไปเชียร์แมนยูแบบซูเปอร์ VIP ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเชฟโรเลตเท่านั้นที่ให้คุณได้ วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้
ไม่จบ
ให้วาตาชิเฝ้าบ้านคุณดีกว่าครับ อุ่นใจอยู่ที่ไหนก็เช็คได้ผ่านมือถือ ด้วยกล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริง
บิวตี้ดีไซน์จำหน่ายโซฟา ราคาโรงงาน โทร 0863037354 The Interior Design ออกแบบและตกแต่งภายใน โทร 0955540453 ศูนย์ฝึกมวยไทย มวยไทยเลเจนส์เทรนนิ่งเซ็นเตอร์
เข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ ศึกมวยไทยชิงแชมป์เข็มขัดนายขนมต้มวันนี้เป็นการแข่งขันชิงแชมป์เข็มขัดของ IMTF นะครับ มาดูภาพช้าอีกครั้งครับจังหวะนี้จังหวะต่อยหมัดของเจ้าอันดามันครับ
ครับก็เป็นยกที่สอง
เริ่มยกที่ 2ครับมาดูกันเลยครับว่าใครจะทำได้ดีกว่าใครครับ
ครับขอแก้ไข เรื่องการชกนะครับจะชกกัน5ยก ชกยกละ2นาทีพัก1นาทีนะครับ
โอ้ยจังหวะของอันดามันครับ โอ้ยฟันศอกตีเข่าซ้ายครับโอ้โหเอ็นเก้ไม่ธรรมดาครับ จับแล้วตีโอ้โห โอ้พลิกจับแล้วตี แข็งแรงเหลือเกินเลยครับ Luis Enriche จากบราซิลนะครับ อันดามันวันนี้เอาอยู่หรือเปล่าครับอาจจะเสียเปรียบเรื่องของ สัดส่วนสูงนิดหน่อยครับแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไร โอ
ครับท่านี้ลงดานประตูครับเต็ม
้ย อันดามันเนี่ย ไม่ได้ไปนอนทับหนังสือพิมพ์มาครับสักเต็มตัวเลยครับ
ครับก็ แก้โดยมนพเล่นขาครับเตะได้เท้าหน้า
โอ้จับโอ้โหมีศอกไปกันครับโอ้แทงเข่าอ๋อเอริเก้ กรรมการจับ เอ๋ตีครับตีซ้าย จับแยกก่อนครับ ดูอันดามันครับ จะ ยังไงดีแล้วครับวันนี้ นะครับเจาะยางเอริเก้ เดินเข่าลอยแล้วโอ้โห
ครับ เข้าลอย
ดูโอ้ไม่ธรรมดาครับ Luis Enriche กระโดดเข่าลอยทางซ้ายเลยครับ
แต่ไม่ได้3คะแนนเหมือนเมื่อคืนนะ
โอ้โห
วันนี้เป็นการชกในกติกาของมวยไทยนะครับเพียงแต่ชก2นาทีพัก1นาทีชกกันทั้งหมด5ยก
เดี๋ยววางแข้งซ้ายเอริเก้โดนต่อยหมัดกันที่บริเวณลิ้นปี่ครับ
ครับ พระพายลมสิงขอน
เอาละครับหมดยก2พักโฆษณาสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวต่อให้สองเสาเลย
ฮะไม่ได้การแล้วที่ พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
หากมีอาการแสบร้อนกลางอกจากกรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดเกิน ใช้กาวิสคอน Dual Action ไม่เพียงลดกรด แต่ยังสร้างชั้นเจลป้องกันกรดไหลย้อน กาวิสคอน Dual Action เพื่อบรรเทาสองอาการ
บิวตี้ดีไซน์จำหน่ายโซฟาราคาโรงงาน โทร 086-303-7354 ดีอินทีเรียดีไซน์ออกแบบและตกแต่งภายใน โทร 095-554-0453 ศูนย์ฝึกมวยไทย มวยไทยเลเจนด์เทรนนิ่งเซ็นเตอร์
กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดกันต่อนะครับยกที่2ครับ
ครับ เอลิเก ใช้จระเข้ฟาดหางแต่ไม่โดน ครับนักมวยจากต่างชาตินะเขาจะกล้าออกอาวุธท่ายากนะครับแต่นักมวยไทยจะไม่ค่อยกล้าออก ครับ
โอ้โห
หมุนจระเข้ฟาดหางไม่โดนครับ
จับคอตีเข่าครับ
ถ้าจระเข้ฟาดหางถ้าอยู่ๆแล้วใช้เนี่ยจะใช้ได้ผลยาก ต้องใช้ในการแก้มวยนะครับถึงจะใช้ได้ผล
โอ้โหรอจังหวะสองได้เลยครับโดนตีเข่า อันดามันพลิกโดนล้มไปแล้ว
จะเห็นได้ว่าการใช้จระเข้ฟาดหางนะถ้าอยู่ๆแล้วใช้นะคู่ต่อสู้จะเห็น เพราะมันมีการขยับตัวทำให้คู่ต่อสู้มองเห็น หรือใช้เป็นท่าต่อเนื่องนะครับถึงจะได้ผล ครับท่านี้เรามาสูนขว้างขวาน
โอ้โห เรเก้ครับแม่ไม้มวยไทยไม่ธรรมดาเลยครับเจอกับอันดามันของแข็งก็จะแก้เกมยังไงอ้าวเราขาออกไปเองครับ เรซิเก้ครับ อันดามันเดินหน้าเข้าใส่แล้วครับ ต่อยขวาครับอันดามัน โอ้ เจาะยางจับต่อยโอ้อันดามัน
ครับท่านี้ลัดลวงเอราวัณ
จับตีเข่า ตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายทีขา ค้ำไว้ แยก โอ้โหกระโดดเคลื่องมาแล้วครับโดนเหมือนกันครับเอริเก้ เอาละครับบทยก พักครู่เดียวแล้วกลับมาครับ
หมดยกที่ 3
ลดเพิ่ม 50,000 ค่ะ
เป็นใครก็ฟิน ก็ลดเพิ่มตั้ง 50,000 เมื่อเอารถเก่ามาแลกเป็นเชฟโรเลตใหม่ แล้วลุ้นไปเชียร์แมนยูแบบซูเปอร์ VIP ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเชฟโรเลตเท่านั้นที่ให้คุณได้ วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้
อ่ะช่วยกัน
ให้ปูนดีช่วยช่างทำงาน ด้วยเทคโนโลยีอินซีนาโน 2 in 1 แยกบดวัตถุดิบและผสมในเฮกซการดริลให้เนื้อปูนลื่นได้งานเร็ว ทั้งแกร่งทั้งเนียนใหม่ปูนอินซีซูเปอร์
อะไรน่ะ
ยาธาตุจอมทองไงล่ะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้องขับลมและเป็นยาบำรุงธาตุไม่ได้โม้นะยาธาตุจอมทองเป็นยาแผนโบราณ
มีทั้งยาธาตุจอมทองและยาธาตุจอมทองแคปซูลสกัด
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาชมกันต่อแล้วครับศึกมวยไทยชิงแชมป์เข็มขัดนายขนมต้มครับ คู่นี้แข่งขันกันคู่แรกครับ
ครับยกที่4ของมวยถ่ายทอดคู่ที่1เป็นคู่ที่10ของรายการในค่ำคืนนี้ ฝ่ายแดง Luis Enriche จาก ประเทศบราซิล
โอ้ยกลอยนะครับ
สุดสาครมวยไทยยิม
Luis Enriche ครับจังหวะนี้ยกอันดามันลอยเลยโอ้โหเคลื่อนมาประโดนเหมือนกันครับเอาขึ้นเหมือนกันนะครับโอ้อันดามัน มันเขี้ยวแล้วครับแม่ มันเขี้ยวแล้วครับยังไง โอ้ดูเดือดเหลือเกินเลยครับคู่นี้ ใหญ่กว่าฟิตกว่าไม่กลัวกลัวใจไม่ถึงแล้วครับ โอ้มาจังหวะหนึ่งก็โดนจังหวะสองไปครับอันดามันปล่อยมัดเอาแล้วครับจับกระโดดมา สับซ้อนไม่ได้ครับ กระโดดมาโอ้ยเข้าลอยโตอันดามันรอจังหวะสอง
ครับอาวุธท่ายากนั้น ใช้ในการจู่โจมเนี่ยจะได้ผลยากนะต้องเป็นการใช้ในการแก้มวย
ต่อยมาตองครับอันดามัน ก็สลัดออกหรือเปล่า แข็งแรงครับ เอริเก้ สูงยาวเข่าดีโอ้โหที่เผลอ
พุ่งหอกครับ แต่พุ่งไม่โดน
หอกไม่ถึงนะฮะเมื่อกี้
หอกสั้นไป
อาจจะถึงนะอาจจะมีเรื่องก็ได้เป็นเรื่องเลยดีนะ อันดามันต้องระวังครับอ้าวจังหวะหนึ่งลงจังหวะสองโดนแข้งขวาไปตามอีกทีแล้วต่อยหมัด
จระเข้ฟาดหางถ้าฟาดไม่โดนก็จะโดนลงโทษทันที
โอ้โห จอยครับโอต่อยหมัดเอริเก้ อันดามันจับ จะตีไหมไม่ตีแยก
ครับนักมวยไทยปัจจุบันเลยไม่ค่อยกล้าออก
เอาละครับพักโฆษณาสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวต่อให้สองเสาเลย
ไม่ได้การแล้วที่ พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
สัมผัส speed อีกขั้นของ Super 4G กับ dtac Super Sale ฟรี Samsung Galaxy J2 หรือส่วนลดสมาร์ทโฟน 4G สูงสุด 75% พร้อมเน็ตเพิ่ม 24 กิก วันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้ที่ dtac เท่านั้น
ตอนที่เอเลี่ยนโผล่มาตกใจเลย
เวอร์ไปปะ
ชีวิตนี้เธอเคยกลัวอะไรบ้างปะ
กลัวเธอไง
เฮ้ยแบตหมด
คุณรู้ไหมทำไมแบตถึงหมดไว ลองนึกดูดิ
ลองยัง
สองแล้วรอบ4 ทุ่ม
ก็นี่ไง นี่อีก นี่ก็ด้วย ชัดไหมถ้าเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไม่ได้ใช้ 3K Active Hybrid Charge หรือใช้ไฟหนักขนาดไหนก็หายห่วง ครั้งหน้าก็อย่าลืม 3K Active Hybrid Battery
ชมกันต่อนะครับ ศึกมวยไทยชิงแชมป์เข็มขัดในขนมต้มครับโอ้เป็นแฟนตบมือเพียบเลยครับ คู่นี้สมศักดิ์ศรีเหลือเกิน กอดคอกันหน่อยครับก่อนจะชกกันในยกสุดท้าย อ่ะมาดูยก5ครับคู่นี้อ้าวเปิดเกมเข้าใส่เลยครับโอวังซ้ายครับเอริเก้เอาเหมือนกันครับอันดามันเอาเหมือนกัน ปูทีไปที่หน้าเลยครับ
ลูกพัก
เอริเก้หลบหนึ่งหลอกสอง
ลงดันประตูเต็มเต็ม
เอาละคุยหมัดซ้ายนะครับต่อยหมัดขวา ตีเข่าขวาครับอันดามันตีเข่าซ้าย ยก5นี้เร่งแล้วครับอันดามันเย่งเร่งแล้ว โอ้โหเจ็บ
กินนารีเล่นน้ำถ้าฟันในระดับต่ำจะเรียกว่ากินนารีเล่นน้ำ
โดน รอจังหวะหนึ่งเนี่ยแล้วปล่อยจังหวะสองครับอันดามัน เกเดิน เดินมา ชวนทะเลาะครับอันดามันบอก เดี๋ยวจะเรื่องยาว โอ้ จะโดดมาเจอทีบก่อนแล้วครับ เอริเก้ เตะไม่โดน ทีบน้ำก่อนครับ
ทีบยัน
เอริเก้เดินครับเดินแล้วโอ้ย เตะซ้ายครับ ต่อยหมัดกับเอริเก้เหวี่ยงหมัดแล้วครับกับอันดามัน โอ้ ครับเอริเก้ โอ้ย ตีเข่าขวาเลยครับอันดามัน โอ้ยศอกกับเอริเก้แม่ไม้มวยไทยนี่ใช้ค่อนข้างได้เยอะพอสมควรเลยครับเรียนยังไง
ใช้เยอะแต่ไม่โดน
เอาละครับหมดยกสุดท้าย เดี๋ยวไปฟังผลการตัดสินกันบนเวทีครับ
ครับผู้ชนะก็จะได้เข็มขัดแชมเปี้ยน จากสถาบัน IMTF
แฟนๆหมัดมวย สนุกขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ โอ้นี่คู่แรกเท่านั้นแหละครับเป็นแฟนหมัดมวยครับ มันขนาดนี้แล้วสนุกตั้งแต่ยกแรกจนยกสุดท้ายเลย แต่ก่อนจะประกาศคะแนนนะครับ ตอนนี้ ผมก็ได้อยู่ในมือผมแล้วนะครับขอเรียนเชิญดร.ชาญณรงค์สุหงษานะครับ ขึ้นมาเป็นเกียรติให้กับท่านผู้ในการมอบรางวัลหน่อยครับเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ ผลคะแนนอยู่ในมือของผมแล้วนะครับ ผู้ชนะของการแข่งขันวันนี้จะได้เข็มขัดนายขนมต้มครับส่วนผู้แพ้จะได้ถ้วยรางวัล และผู้ชนะในคู่นี้ได้แก่ นักชกฝ่ายน้ำเงินจากประเทศไทยครับอันดามัน สุดสาครมวยไทยยิม โอ้วันนี้ทำได้สุดยอดครับ สมกับกำลังใจของพ่อแม่พี่น้องที่ เดินทางเข้ามาชมกันถึง เวทีมวยชั่วคราวแห่งนี้ครับ ลำดับต่อไปครับขอ เรียนเชิญครับดร.ชาญณรงค์สูงสาครับ มอบเข็มขัดนะครับเข็มขัดแชมป์ของนายขนมต้มให้กับอันดามันนะครับส่วน Luis Enriche ครับผู้แพ้ไม่ต้องเสียใจได้ถ้วยรางวัลแล้วทั้งคู่ผมเชื่อได้เลยว่านี่คือคู่ที่ชกได้สมศักดิ์ศรีเสียงปรบมืออีกครั้งหน่อยครับพี่น้องครับ ยอดเยี่ยมมากครับ สุดยอดครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเรายังมีการถ่ายทอดสดมวยคู่ที่2ให้ได้ชมกันต่อครับ